ถ้ามันถูกเทขายมากๆเนี่ยมันก็อาจจะสั่นสะเทือนตลาดพันธบัตรญี่ปุ่นได้ ดังนั้นสิ่งที่จะมีปัญหาก็คือต่อไปเนี่ยนะครับพันธบัตรระยะยาวๆทั้งหลายเนี่ยที่ญี่ปุ่นออกมาเยอะแยะมากมาย อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับออกมาแล้วมันก็ขายในประเทศอ่ะดังนั้นเมื่อพันธบัตรระยะยาวเนี่ยมันอาจจะถูกเทขายเพิ่มมากขึ้น คือญี่ปุ่นเนี่ยมันมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนจุดอ่อนก็คือรัฐบาลเป็นหนี้มากเหลือเกินต้อง200กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ใช่ไหมฮะ แต่จุดแข็งของเขาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เป็นลูกหนี้โลกนะฮะ เขาเป็นเจ้าหนี้โลก คือญี่ปุ่นต้องการเปลี่ยนฐานเศรษฐกิจของตัวเองจาก production based economy ให้กลายเป็น service based กับ finance based เขาจะอยู่รอดปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อเขาเปลี่ยนฐานได้
จะเป็นชนวนเหตุของวิกฤตการเงินรอบใหม่หรือเปล่านะคะญี่ปุ่นนี่หนี้สาธารณะก็สูงแล้วก็ญี่ปุ่นก็เป็นเจ้าหนี้ที่ถือบอนด์ของอเมริกาอยู่สูงสุดด้วยนะคะญี่ปุ่นพังนี่ก็อาจจะเสี่ยงพังมาถึงอเมริกาแล้วก็ทั้งโลกเหมือนกันนะคะอาจารย์สมภพมองสถานการณ์ของตลาดพันธบัตรญี่ปุ่นน่าเป็นห่วงขนาดไหน มุมมองของอาจารย์เชื่อมโยงไปกับถึงตลาดพันธบัตรญี่ปุ่นนะคะที่เพิ่งมีข่าวว่าบอนด์ยิลด์ปรับตัวพุ่งสูงขึ้นมากราคาตกลงมาหนักสื่อหลักๆของโลกก็กลัวว่านี่จะเป็นชนวนเหตุของวิกฤตการเงินรอบใหม่หรือเปล่านะคะญี่ปุ่นนี่หนี้สาธารณะก็สูงแล้วก็ญี่ปุ่นก็เป็นเจ้าหนี้ที่ถือบอนด์ของอเมริกาอยู่สูงสุดด้วยนะคะญี่ปุ่นพังนี่ก็อาจจะเสี่ยงพังมาถึงอเมริกาแล้วก็ทั้งโลกเหมือนกันนะคะอาจารย์สมภพมองสถานการณ์ของตลาดพันธบัตรญี่ปุ่นน่าเป็นห่วงขนาดไหนคะ
คือตลาดพันธบัตรญี่ปุ่นเนี่ยคือญี่ปุ่นเนี่ยมันมีทั้ง จุดแข็งและจุดอ่อน จุดอ่อนก็คือรัฐบาลเป็นหนี้มากเหลือเกินต้อง200กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ใช่ไหมฮะ แต่จุดแข็งของเขาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เป็นลูกหนี้โลกนะฮะ เขาเป็นเจ้าหนี้โลก ถึงแม้ตอนนี้ผัดกันรุกผัดกันรับระหว่างญี่ปุ่นกับเยอรมนี นะครับญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็เพลี่ยงพล้ำหน่อยเพราะว่าค่าเงินเยนมันอ่อน ก็เลยไอ้สินทรัพย์สุทธิโลกมันก็น้อยกว่าเยอรมนี ก็เป็นเจ้าหนี้โลกเป็นอันดับ2รองจากเยอรมนีหลังจากที่เป็นอันดับหนึ่งมาเป็น10 ปีนะญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย นะ เราก็จะเห็นแหละว่าญี่ปุ่นเองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้ใช้เครื่องมือทางด้าน การเงินการคลังนะฮะ ซึ่งแตกต่างไปจากโลกเป็นอย่างยิ่ง เราไปดูที่ครับ fiscal policy ก็ดีหรือว่า monetary policy เนี่ย นะครับ ที่สะท้อนออกมาให้เห็นจากอะไรครับจากไอ้กรณีของอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็ดีของ BOJ ก็ดีหรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรก็ดีเนี่ย โอ้โหมันแตกต่างโลกมากอ่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่ จะมีปัญหาก็คือต่อไปเนี่ยนะครับ พันธบัตรระยะยาวๆทั้งหลายเนี่ยที่ญี่ปุ่นออกมาเยอะแยะมากมาย อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับแต่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาก็ออกมาแล้วมันก็ขายในประเทศอ่ะ นะครับ ดังนั้นเมื่อ พันธบัตรระยะยาวเนี่ยมันอาจจะถูกเทขายเพิ่มมากขึ้น นะครับ ก็เรียกว่า ultra long bond เนี่ยนะฮะ long ก็คือเป็นบอนด์ที่มีระยะเวลายาวๆมากเกินกว่า30ปีอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะหรือว่าอย่างน้อย30ปีเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นแล้วมันถ้ามันถูกเทขายมากๆเนี่ยมันก็อาจจะสั่นสะเทือนพันธบัตรตลาดพันธบัตรญี่ปุ่นได้ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมยังเชื่อว่าตลาดพันธบัตรญี่ปุ่นเนี่ยมันจัดการง่ายกว่าตลาดพันธบัตรอเมริกา เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเป็นชาติที่มีเงินออมสูงมาก household saving อย่างเดียวเนี่ย มันเกือบ2เท่ามันเกือบ3เท่าของ GDP ญี่ปุ่นอะ household saving คือเงินออมในมือประชาชนนี่นะครับไม่รวมบริษัทไม่รวมรัฐบาลนะฮะ ปรากฏว่าเขามีเงินออมทั้งหมดเนี่ยประมาณ ผมว่าไม่น่าจะหนี10 trillion US dollar ที่เป็นดอลลาร์สหรัฐนะฮะต่อให้เงินเยนมันอ่อนด้วยนะครับ ขณะที่ GDP ของเขาอยู่ที่4 trillion กว่าๆมันก็2เท่าครึ่งอ่ะ และเงินจำนวนเนี้ยจำนวนมากมายมันก็มาซื้อบอนด์รัฐบาลอเมริการัฐบาลญี่ปุ่นไง
อืม
เพื่ออะไรครับเพื่อให้ญี่ปุ่นเอาไปหมุน นะฮะหมุนเพื่ออะไรครับหมุนทำให้อาเบโนมิกเนี่ยมันสามารถทำงานได้ธนู3ดอกนี่นะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของการทำ QE ก็ดีอะไรก็ดีนะครับแบบที่เราเห็นอยู่นะฮะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าโอกาสที่เขาจะถูกกระทบหนักๆนี่นะฮะ ผมว่าจะมีน้อยกว่าอเมริกา เพราะอะไรครับเพราะอเมริกาเนี่ย นอกจากบอนด์ของคุณเนี่ยมี มูลค่ามหาศาลคุณเป็นหนี้มหาศาลแล้วเนี่ย
ค่ะ
จำนวนมากเนี่ย คุณไม่ได้เป็นหนี้เฉพาะ คนอเมริกันอย่างเดียวไง และต่อให้คุณเป็นหนี้คนอเมริกันเนี่ยถามว่าคนอเมริกันที่เป็นเจ้าหนี้รัฐบาลนี่คือใคร เปรียบเทียบกับกรณีญี่ปุ่น อันนี้ต่างกันไหม บรรดาเจ้าหนี้ของ อเมริกาที่ถือบอนด์อยู่เนี่ย นะครับเฉพาะในตลาดญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ในตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะก็ประมาณสักผมว่าประมาณสัก21 27 28ล้านล้านเหรียญนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่นอกประเทศประมาณสัก 8-9 ล้านล้านเหรียญใช่ไหม1ใน4มันอยู่นอกประเทศ ใช่ไหมฮะแล้วก็3ใน4มันอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วกีตาร์ไปดูไปว่าไอ้3ใน4เนี่ย3ใน4หรือประมาณ28 29 trillion US dollar เนี่ยมันอยู่ในมือใครบ้าง
เป็นพวกกองทุน
42% มันอยู่ในมือของนักลงทุน
ประกัน
นะครับ รวมทั้ง fund manager รวมทั้ง hedge fund รวมทั้งวอร์เรน
ค่ะ
บัฟเฟตต์ ใช่ไหมครับ แล้ว 20% อยู่ในมือของ หน่วยงานราชการ นะครับซึ่งอาจจะเป็นพวกกองทุนพวก security ต่างๆเงินประกันสังคมทั้งหลายเนี่ยก็มาซื้อใช่ไหมครับ แล้วอีกประมาณ 13% อยู่ในมือใครครับอยู่ในมือของเฟด 42% ที่อยู่ในมือของ investor ทั้งหลาย ซึ่งพร้อมจะ ซื้อขายได้อย่างคล่องแคล่วนี่นะฮะบวกกับอีกประมาณ 25% ที่อยู่นอกประเทศเนี่ย ซึ่งมันสามารถซื้อเพิ่มซื้อลดเทขายทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
นะครับแม้ว่ามันจะเป็นทุนสำรองของบรรดาแบงก์ชาติต่างๆทั่วโลกก็ตามที่จำนวนมากนี่นะฮะ แต่รวมมาแล้วในประเทศ 42% นอกประเทศอีก 25% มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับกีตาร์ครับ รวมมาแล้วมันไม่ต่ำกว่า2ใน3อ่ะที่มันถือโดยบรรดา investor ทั้งหลายที่พร้อมที่จะ ขายถ้าเผื่อว่าเขาเห็นว่ามันเสี่ยงที่จะถือต่อไป แต่ของญี่ปุ่นไม่ใช่อ่ะ ญี่ปุ่นมันอยู่ในกองทุน pension มันกองทุนอะไรทั้งหลายซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่อง พวก insurance ทั้งหลายซึ่งมันเป็นเงินเยนอ่ะ แต่ของอเมริกามันไม่ใช่เงินเยนเงินเยนมันมีแค่ประมาณตั้ง1ใน3เอง
ค่ะ
นะครับส่วน2ใน3เนี่ยมันสามารถที่จะ
ค่ะ
ซื้อขายเพื่อหา capital gain ได้เพื่อลดแล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยง
ค่ะ
capital loss ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าตลาดพันธบัตรอเมริกาเนี่ยสุ่มเสี่ยงกว่าเยอะ นะครับ
ค่ะแต่ว่าคือกับญี่ปุ่นที่ถูกมองว่าน่ากังวลใจในช่วงนี้ก็เพราะว่าเงินเฟ้อเขาก็มีสัญญาณสูงขึ้นค่ะขณะที่นโยบายการเงินคือถ้าจะไปขึ้นดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อหันกลับไปดูเศรษฐกิจก็ติดลบซะด้วยนะคะดู ทรงก็ดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะภาวะมองไปคล้ายๆจะเกิด stagflation หรือเปล่าสำหรับที่ญี่ปุ่นนะคะก็เลย ประเมินว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีความเสี่ยงไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะอาการของเศรษฐกิจญี่ปุ่นน่าเป็นห่วงไหมคะอาจารย์คะ
ผมคิดว่าเงินเฟ้อในระดับ เช่น core inflation 3% กว่าเนี่ยผมว่าเขายังรับมือไหว เมื่ออยากมาดูจาก purchasing power ของคนญี่ปุ่นนะฮะเมื่อดูจาก save ความเป็น saver ของคนญี่ปุ่น ก็อย่างที่ผมกล่าวว่า saving ใน household เนี่ยมันต้อง
ค่ะ
2.5 เท่าของ GDP อะนะครับนะ
อืม
และข้อสำคัญก็คืออะไรครับ ก็คือว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่า เขาเป็นชาติที่เคยชินกับเรื่องของ deflation
ค่ะ
ติดต่อกันมาเป็น10ปีอะนะครับ ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่ามันจะเกิด inflation ขึ้นบ้างนะครับ ในบางระดับ ซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าที่จะขึ้นไป มากกว่าไอ้อัตราที่เป็นอยู่มันมีแต่จะลดลง
ค่ะ
นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวแปรที่นำไปสู่การเกิด inflation หลายๆตัวแปรเนี่ย มันทำท่าจะชะลอตัวลง เช่นราคาอาหารตอนนี้ราคาข้าวแพงมากในญี่ปุ่นใช่ไหมฮะก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดทำท่าจะเกิด ไอตัว inflation ใช่ไหมฮะนะ แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นผลดีก็คือการลดลงของราคาพลังงาน เพราะญี่ปุ่นนำเข้าพลังงานเกือบจะ100%เลยใช่ไหมครับนะ ฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยนะครับ macro economic management ของญี่ปุ่น ผมว่ามีความคล่องตัว สบายมือมากกว่าอเมริกาเยอะ เมื่อดูจากระยะ ทางระยะสั้นๆและระยะยาวต่อไปนะฮะ คุณไม่ต้องรู้นะถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้สักอย่างเนี่ยครับประเทศที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยครับมันก็คงจะ <laughs> อยู่รอดปลอดภัยได้มากกว่าประเทศที่เป็นลูกหนี้นะครับนะ
ค่ะ แต่คือถ้าจะประเมินสิ่งที่จะเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้นะคะ ตอนนี้อาจารย์สมภพมองว่าเขาจะใช้เครื่องมืออะไรคะ ในเมื่อถ้านโยบายการคลังนี่ก็เยอะ นโยบายการเงิน เงินเฟ้อก็สูง
คือญี่ปุ่นเนี่ย ที่เราไม่ค่อยได้วิเคราะห์กันมากเนี่ย คือญี่ปุ่นต้องการเปลี่ยนฐานเศรษฐกิจของตัวเองจาก production based economy ให้กลายเป็น service based กับ finance based นะครับ เขาจะอยู่รอดปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อเขาเปลี่ยนฐานได้ นะ service based เนี่ยตอนนี้เขาก็ทำได้น่าพอใจมากเช่นท่องเที่ยวก็ดีอะไรก็ดีหลายๆอย่างใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นว่าโอ้โหมันขยายตัวมากอะไรหลายอย่างนี่นะครับ และข้อสำคัญคืออะไรครับ finance based กีตาร์ดูอย่างไรครับ ก็เราดูตลาดหุ้นญี่ปุ่นสิมันเคยเป็นอย่างนี้ที่ไหน ใช่ไหมครับมัน lost decade ไปยาวนานขนาดไหนตลาดหุ้นญี่ปุ่นใช่ไหมครับนะตอนที่อาเบ้ขึ้นมาเมื่อ10กว่าปีที่แล้วมัน 8-9 พันจุดเองนะฮะไอ้ดาวโจนส์ไอ้นิเกอีเนี่ย ตอนนี้อย่างน้อยมันก็ใกล้ๆ 40,000 อ่ะตอนวันนี้ก็ขึ้นมาตั้งเยอะใช่ไหมฮะ 700-800 จุดใช่ไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ตัวเองเนี่ยมุ่งสู่ความเป็น finance based economy นะครับแล้วหากินกับ capital gain มากขึ้นแทนที่จะหากินกับ profit ที่มาจาก real sector ฉะนั้นแล้วเป็นไงครับสิ่งที่ญี่ปุ่นต้องทำคืออะไรครับก็คือหนึ่งทำให้ตลาดเงินตลาดทุนของตัวเองเติบใหญ่ แล้วสามารถทำอะไรครับทำ networking กับตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ Wall Street ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของโลกของภาคการเงินโลก นะ ฉะนั้นจะได้แปลกใจว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์จึงไปซื้อหุ้นในญี่ปุ่นอย่างมากมายอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับชาติอื่นๆที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ไปลงทุน ทำไมบรรดาพวก activist investor นี่นะครับในอเมริกาที่เป็นพวก financial ทั้งหลายจึงเข้าไปซื้อหุ้นในญี่ปุ่นกันเยอะ นะครับเราไป ไล่ดูดีครับว่า Blackstone ก็ดี BlackRock ก็ดีไม่รู้ต้องกี่บริษัทเนี่ยเขาก็มองญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแหล่งที่จะอะไรครับมันจะเป็น buffer zone สำหรับการทำ fund management ของเขา นะครับฉะนั้นญี่ปุ่นก็หวังเลยเพราะว่าชาติที่มัน คน ตายมากกว่าคนเกิดปีนึงเกือบล้านคนอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับประชากรมีแต่จะลดลง และที่เหลืออยู่เป็นไงครับ ก็เป็นวัยนะครับเป็นวัยเห็นหมากแล้ววิ่งเข้าหาใช่ไหมครับนะ เป็นวัยหิวหมากด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะนะคนในตอนอายุเกินกว่า65ปีขึ้นไปขนาดนี้ 30% แล้วนะครับ
ค่ะ
นะ ถ้า60ปีขึ้นไปเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า1ใน3อ่ะ นะ กว่าด้วยซ้ำไป6 35 36% เป็นอย่างน้อยนะฮะ ฉะนั้นเมื่อปีนี้แล้วเนี่ยเขาจะหากินกับ Production based economy ไม่ได้อีกแล้วจะย้ายฐานไปนอกประเทศมันก็ไปสู้ตอนนี้แข่งกับจีนก็แข่งลำบากไง คุณจะย้ายฐานเหมือนเดิมในเมื่อเหมือน30ปี30 40ปีที่แล้วเนี่ยคงทำไม่ได้อีกแล้ว นะครับทำได้ก็ทำได้แค่ระดับหนึ่ง นะฉะนั้นแล้วเนี่ยญี่ปุ่นต้องเป็น Service Base และ Finance Base มากขึ้นเท่านั้น แล้วต้องบริหารเรื่องนี้ให้มั่นคง และตอนนี้เขาหมายมั่นปั้นมือว่าไงครับ เขาจะต้องทำให้ Japanese economy กับ American economy มัน integrate กัน อย่างมากนะฮะไม่ว่าจะผ่านเรื่อง financial sector หรือว่าผ่านเรื่อง real sector
ค่ะ
ฉะนั้นอย่าได้แปลกใจว่าทำไมญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ลงทุน FDI อันดับหนึ่ง ในอเมริกามาแล้วกี่ปีครับปีต้าครับได้ติดตามข้อมูลหรือเปล่าครับ ผู้ที่ลงทุนในตรง ในอเมริกาติดต่อกันมาตั้งแต่ปี 2019 นี่นะฮะคือญี่ปุ่นนะครับ 5-6 ปีติดต่อกันแล้ว นะครับ
ค่ะ
และฉะนั้นญี่ปุ่นก็ไปโอ้โหไปทำ M&A ไปซื้อกิจการเยอะแยะมากมาย นะครับ เราดูดิครับแม้แต่ดีลของไอ้ Nippon Steel กับ US Steel เนี่ย โอ้โหทรัมป์เนี่ยเรียกว่าต่อรองแล้วก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเสียเปรียบเป็นอย่างมาก นะครับจนขนาดนี้แทบไม่เหลือสภาพของการเป็นเจ้าของกิจการเลยนะฮะถึงแม้คุณเข้าไปซื้อกิจการเอาเงินถมเข้าไป นะฮะเบื้องต้นตั้ง 14,000 กว่าล้านเหรียญเพื่อไปซื้อ US Steel เนี่ยนะครับ เป็นไงครับ เขาก็จำเป็นต้องทำนะครับเพราะอะไรครับทรัมป์บอกว่าคุณมาเป็น partner นะคุณไม่ใช่ invest คุณไม่ใช่ owner นะ คุณได้เป็นได้แค่ partner เท่านั้น นะครับเพราะว่าเขาจะไม่เสียสิทธิในการบริหารจัดการไอ้ US Steel ให้แก่ Nippon Steel อย่างแน่นอนนะครับนะเป็นไงครับ แต่ว่าเขาก็จำเป็นต้องทำเพราะอะไรครับเพราะเขารู้กันแล้วไงว่าถ้าเผื่อว่าคุณถอนตัวไปในเรื่องใหญ่แน่นอนและข้อสำคัญคืออะไรครับก็รู้กันว่าทรัมป์เก็บภาษีเหล็กเก็บภาษีอลูมิเนียมต่างๆทั้งหลายเนี่ยอย่างน้อยเขายังเก็บอยู่ 25% ฉะนั้นแล้วการส่งออกไอ้เหล็กหรือว่าไอ้โลหะวัตถุอื่นๆนะครับที่จะเข้าไปประกอบรถยนต์ในอเมริกาซึ่งบริษัทโตโยต้าฮอนด้านะครับมีโรงงานที่นั่นเยอะแยะมากมายเนี่ย มันก็ยังยากลำบากไง และก็การเก็บภาษี
ค่ะ
25% ก็เท่ากับเป็นการ protect อุตสาหกรรมเหล็กในอเมริกาไปด้วยในตัว เขาเล็งเห็นคิดสถานการณ์แล้วก็คิดว่ายัง
ค่ะ
จะต้องเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมเหล็กในอเมริกาอยู่ ฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่า partnership ระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเพิ่มมากขึ้นทั้งผ่าน real sector และผ่านเรื่องของ financial sector นั่นคือแนวทางพัฒนาการของญี่ปุ่น ต้องอยู่ในแนวทางนี้ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ